กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับ มาในคลิปนี้นะครับเดี๋ยว เราจะมีการมาพูดถึงในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญ อะไรเนี่ยใครพอจะ ดูออกไหมนะครับ ถ้าดูไม่ออกนะครับพลิกด้านหลังมาดูแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับครุฑนะครับ ปี 2522 นะครับ ในส่วนของเหรียญครุฑเนี่ยถ้าเป็นเหรียญทั่วๆไปเนี่ยต้องแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่หลักสิบนะครับหลักสิบเท่านั้น แต่มันก็จะมีเหรียญในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญราคาหลักแสนอยู่เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับจะมีในส่วนของ ด้านหน้านะครับเป็นในส่วนของบล็อก สยามมินนะครับ บล็อกสยามมิน แล้วก็ ด้านขวามือนะครับจะมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับบล็อกสยามมินนะครับบางบล็อกก็จะเป็นบล็อกประเทศไทยนะครับลวดลายของเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ เป็นบล็อกนะครับในส่วนของบล็อกทั่วๆไปอย่างที่เรา ได้มีการเห็นในส่วนของพวกเหรียญ5 บาทเรือหงส์นะครับเหรียญพวกเหรียญครุฑ อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นในส่วนรายละเอียดในส่วนของด้านหลังนะครับครุฑข้าง ลักษณะเกิดจากการที่มีครุฑนะครับอยู่บริเวณข้างๆของเหรียญ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับลวดลายพวกครุฑพวก วัดเบญจมาบพิตรวัดอรุณต่างๆนะครับจะอยู่ในส่วนของตรงนี้ นะครับ จะมีส่วนน้อยนะครับในที่จะเห็นนะครับ ว่า มีลวดลายนะครับในส่วนของพวกรายละเอียดที่มันสำคัญเนี่ยอยู่ในส่วนของด้านหลัง แล้วอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย เขาจึงเรียกกันว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเหรียญเลยเรียกกันว่าครุฑข้างหรือครุฑเฉียง นะครับปีที่เล่นกันเนี่ยอาจก็จะมีในส่วนของทั้งปี 2520 2522 ในราคาหลักสิบ ถึง 100 ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับส่วนใหญ่แล้วนักสะสมเขาจะเล่นกันสภาพสวยๆสวยๆก็จะมีราคาแพงนะครับ และปีอะไรที่สภาพไม่สวยแต่ขายได้หลักแสน ปีที่ไม่สวยแต่ขายได้หลักแสนนั่นก็คือปี 2524 นะครับ 2524 ราคาหลักแสนมีอยู่จริงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสภาพเก่าหรือสภาพใหม่นะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ย ก็ขายได้นะครับแต่อย่าให้มันยับเยินจนไม่สามารถมองดูรายละเอียด อย่างอื่นได้นะครับ ก็ขอให้มีสภาพอย่างที่ผมได้นำมาเสนอกับเพื่อนๆ FC เนี่ย แค่สภาพนี้ก็สามารถที่จะขายได้แล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเบนซ์เหรียญไทยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับ ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับกราบสวัสดีครับ